รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ Hello Malaysia อาเซียนเราเพื่อนกันค่ะ อยู่กับส้มและอาจารย์โรเซฟทวีจิตค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณส้มครับ
อาจารย์คะเทปนี้นะคะ ในช่วงแรกช่วงของ Insight Malaysia ค่ะ อันนี้อยากทราบเป็นการส่วนตัวเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเดินทางไปต่างประเทศคุณผู้ชมโดยเฉพาะประเทศมาเลเซียเกิดว่าไม่สบาย
ครับ
เจ็บคอหรือรู้สึกว่าแบบอยากได้รับการดูแลอย่างเงี้ยค่ะ สาธารณสุขในประเทศมาเลเซียคะอาจารย์คะเราสามารถที่จะติดต่อได้อะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับทีนี้เมื่อเราพูดในเรื่องของสาธารณสาธารณสุขขั้นพื้นฐานแล้วเนี่ยนะครับประเทศมาเลเซียถือว่าเป็นประเทศที่มีการจัดระบบสาธารณสาธารณสุขเนี่ยนะครับได้ดีประเทศหนึ่งเลยทีเดียวเพราะว่าในประเทศที่เคยเป็นประเทศภายใต้อาณานิคมของอังกฤษหรือประเทศภายใต้เครือจักรภพเนี่ยเขาจะมีระบบการจัดการหรือการดูแลประชาชนในเรื่องของสาธารณสุขเนี่ยค่อนข้างดีตามมาตรฐานของอังกฤษนะครับซึ่งในประเทศมาเลเซียเนี่ยนะครับในการดูแลเนี่ยนะครับจะครอบคลุมถึงทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับที่ที่ทำการดูแลนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นแพทย์ในในส่วนของทางภาครัฐหรือจะเป็นหน่วยงานสาธารณสุขหรือแพทย์ในภาคเอกชนเนี่ยนะครับก็จะมีมาตรการรองรับที่ครอบคลุมในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งในกรณีเช่นนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าประเทศมาเลเซียเองเนี่ยนะครับมีการ สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลให้กับคนในประเทศของเขาเนื่องจากว่าผ่านระบบการจ่ายภาษีโดยตรงของคนในประเทศนะครับเนื่องจากฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะพบว่าในประเทศมาเลเซียเนี่ยอาจจะมีภาษีค่อนข้างสูงแต่ว่าเมื่อนำมา ถัวเฉลี่ยในการเป็นค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าค่าใช้จ่ายในการสาธารณสุขหรือการรักษาพยาบาลเนี่ยก็จะทำให้คนของมาเลเซียเนี่ยมีโอกาสในการรักษาสูงขึ้นฉะนั้นอย่างที่ผมกล่าว เมื่อครู่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยนะครับ สนับสนุนหรือว่าให้การดูแลในเรื่องของสุขภาพเนื่องจากว่าประชาชนเองเนี่ยนะครับมีการจ่ายภาษีโดยตรงไปยังรัฐบาลนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับประชาชนเองก็อาจจะต้องใช้ระบบของการซื้อประกันสุขภาพนะครับสำหรับส่วนบุคคลนะครับหรือจะเป็นลักษณะของการจ่ายประกันสังคมนะครับหรือว่าถ้าสมมุติว่า ในการรักษาสุขภาพนั้นอยากให้ทันท่วงทีทันต่อเวลาชาวมาเลเซียเองหรือคนในประเทศนั้นก็อาจจะใช้ระบบการจ่ายส่วนตัวเหมือนประเทศไทยเราที่เลือกนะครับในการรักษาพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐหรือโรงพยาบาลของเอกชนนะครับฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยอะไรด้วยนะครับคุณส้ม
ค่ะ ได้ความรู้เยอะเลยนะคะอาจารย์เพราะว่าการที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็ไม่ได้บอกเราล่วงหน้า
ครับ
แต่ว่าเราสามารถที่จะเตรียมตัวนะคะ หรือว่าเตรียมความพร้อมได้เนี่ยนะคะ ในการที่จะศึกษาไม่ว่าจะเป็นเส้นทางหรือว่าโรงพยาบาลต่างๆ
ครับ
หรือแม้แต่สาธารณสุขนะคะ ในประเทศมาเลเซียนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราไปปุ๊บเนี่ยเกิดไม่สบายแล้วไปคนเดียวขึ้นมาเราจะได้เหมือนกับว่าไปหาคุณหมอได้ทันนะคะเราก็เที่ยวได้อย่างแฮปปี้ที่สุดเลยละค่ะอ่ะ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชม เราพาคุณผู้ชมไปฝึกฝนภาษามาเลเซียกันดีกว่าในช่วงของภาษามาลายูค่ะ วันนี้อาจารย์บอกว่าจะต้องเตรียมจดด้วย แล้วก็ต้องเตรียมฝึกฝน และเตรียมสมองให้พร้อม แต่จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปติดตามกันค่ะ ยังอยู่กับส้มค่ะ กับอาจารย์โรเซฟทวีจิตนะคะ แล้วก็รายการ Hello Malaysia อาเซียนเราเพื่อนกัน ในช่วงที่สอง และช่วงนี้ก็คือช่วงภาษามาลายูค่ะ คุณผู้ชม เบรกที่แล้วเนี่ยเราพูดว่าถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะอาจารย์เนาะเราก็ต้องไปโรงพยาบาลหรือไปตามสาธารณสุขต่างๆเนี่ยนะคะของที่ประเทศมาเลเซียค่ะ
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเราไปถึงประเทศมาเลเซียแต่เราพูดไม่ได้ว่าเราเจ็บหรือเราป่วยเราไออย่างเงี้ยค่ะอาจารย์จะสื่อสารเป็นภาษามาเลเซียว่ายังไงได้บ้าง
ครับ ครับการที่เราเจ็บป่วยหรือเรามีอาการป่วยต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ต้องเรียนรู้นะครับคำศัพท์ที่ชาวมาเลเซียหรือชาวมาลายูเขาใช้กันเนี่ยนะครับคำศัพท์แรกที่เราควรที่จะเรียนรู้เลยก็คือคำว่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
sakit นะครับคำนี้แปลว่าเจ็บนะครับซึ่งถ้าสมมุติเราต่อท้ายด้วยกับอวัยวะต่างๆอย่างเช่นเราชี้มาที่มือเราเนี่ยเราชี้มาตรงนี้แล้วเราบอก sakit เนี่ยนะครับมันก็จะมีความหมายว่าเจ็บตรงเนี้ยนะครับนี่คือการใช้ง่ายๆนะครับฉะนั้นคำว่า sakit แปลว่าเจ็บนอกจากนั้นแล้ว sakit จึงแปลว่าป่วยได้ด้วยนะครับอย่างเช่นผมบอกว่า saya sakit saya sakit นะครับก็จะมีความหมายว่าฉันป่วยนะครับก็คือฉันไม่สบายได้ด้วยนะครับฉะนั้น sakit แปลว่าเจ็บก็ได้แปลว่าป่วยก็ได้คำต่อไปนะครับคำว่า kurang sihat kurang sihat นะครับคำว่า kurang เนี่ยแปลว่าขาดแปลว่าไม่ครบนะครับส่วนคำว่า sihat นะฮะ sihat แปลว่าสุขภาพดีฉะนั้น kurang sihat ก็คือ ช่วงนี้อาการยังไม่ดีนะครับก็คือสุขภาพของเรายังขาดความสมบูรณ์นั่นเองฉะนั้นถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆนะครับ kurang sihat ก็แปลว่าไม่สบายนั่นเองครับคำต่อไปนะครับคำว่าไม่สบายยังมีอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า tidak sihat tidak sihat นะครับคำนี้ตรงตัวเลยนะครับเพราะว่า tidak แปลว่าไม่นะครับส่วนคำว่า sihat แปลว่าสุขภาพดีฉะนั้น tidak sihat ก็มีความหมายว่าไม่สบายนั่นเองนะครับคำต่อไปนะครับคำว่าไม่สบายหรือคำว่าไข้นะครับสมมติว่าเราเป็นไข้ตัวร้อนเนี่ยนะครับเราสามารถพูดได้ว่า demam Demam นะครับคำนี้แปลว่าไข้นะครับฉะนั้นเวลาเรามีอาการตัวร้อนรู้สึกไม่สบายเราสามารถพูดได้อีกคำก็คือคำว่า demam นะครับคำต่อไปนะครับคำว่า batuk นะฮะ batuk นะครับ batuk แปลว่าไอนะครับถ้าเรามีอาการไอเราสามารถบอกได้ว่า batuk นะครับไอคำต่อไปนะครับ pening นะฮะ pening อันนี้แปลว่ามึนงงนะครับหรือถ้าสมมติเรามีอาการแบบวิงเวียนศีรษะเนี่ยนะครับก็คือคำว่า pening นั่นเองนะครับ
รวมทั้งหมดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็คือเป็นอาการของคนที่ไม่สบายเราก็อยากจะบอกคนมาเลเซียหรือคุณหมอที่อยู่ประเทศมาเลเซียว่าฉันรู้สึกไม่สบายค่ะอาจารย์บอกเขายังไงดีคะ
ถูกต้องครับ ครับ ถ้าเราจะบอกว่าวันนี้เรารู้สึกไม่สบายนะครับเราก็สามารถพูดได้ว่า Hari ini saya merasa demam. Hari ini saya merasa demam นะครับ Hari ini แปลว่าวันนี้นะครับ Saya แปลว่าฉัน merasa นะครับคำนี้แปลว่ารู้สึกหรือว่ามีความรู้สึกว่านะครับ rasa แปลว่ารู้สึกนั่นเองนะครับมีรากศัพท์เดียวกับสันสกฤต rasa รู้สึกนะครับฉะนั้นพอเป็นคำกริยาหรือแสดงความรู้สึกแล้วเนี่ยนะครับ merasa มีความรู้สึกว่านะครับฉะนั้น hari ini saya merasa วันนี้ฉันมีความรู้สึก demam demam คือไม่สบายฉะนั้นเราก็สามารถเติมคำศัพท์แทนคำว่า demam ได้นะครับจากตัวอย่าง hari ini saya merasa demam ก็สามารถใช้ว่า hari ini saya merasa tidak sihat hari ini saya merasa tidak sihat หรือ hari ini saya merasa sakit อันนี้ก็เป็นการบอกอาการว่าวันนี้เรารู้สึกยังไงครับ
ค่ะบอกอาการไปแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่บางทีเนี่ยมันก็เจ็บเฉพาะส่วนค่ะอาจารย์ขาสมมุติว่าเราจะอ่ะเจ็บแขนอ่ะแล้วเจ็บไหล่เจ็บคออย่างเงี้ยค่ะเราสามารถบอกอาการเฉพาะจุดแบบนี้เป็นภาษามาเลเซียยังไงได้บ้างคะอาจารย์
นะฮะใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับสมมติเราเจ็บป่วยตรงไหนนะครับเจ็บปวดหรือรู้สึกไม่ค่อยดีตรงไหนเนี่ยนะครับถ้าเราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นหรือจุดนั้นเรียกว่าอะไรเนี่ยครับเราก็ใช้วิธีการชี้ได้เลยและใช้กับคำว่า saya sakit นะครับ saya sakit saya sakit แปลว่าฉันเจ็บนะนะหรือว่าฉันป่วยก็ได้แต่ถ้าเราชี้ไปปุ๊บเนี่ยนะครับไม่ว่าชี้ไปตรงจุดไหนอย่างเช่นเราชี้ไปที่แขนของเราใช่ไหมครับเราไม่รู้หรอกว่าคำว่าแขนในภาษามาลายูเรียกว่าอะไรแต่เราบอกว่าเราเจ็บตรงเนี้ยเราสามารถบอกว่า
อา ค่ะ
saya sakit sini saya sakit sini หรือ saya sakit di sini saya sakit di sini นะครับหรือถ้าเรารู้สึกปวดหัวเราก็ชี้มาที่ศีรษะใช่ไหมครับ saya sakit di sini saya sakit di sini ฉันรู้สึกเจ็บรู้สึกปวดที่นี่อันนี้เป็นการบอกอาการแล้วก็ชี้ไปที่จุดที่เรารู้สึกไม่ค่อยดีหรือว่ารู้สึกไม่ไม่สบายหรือเจ็บปวดนะครับแต่ถ้าสมมติจะให้ดีไปกว่านั้นเราก็ควรที่จะรู้ว่าจุดต่างๆนะครับในร่างกายของเราที่ที่มีชื่อเฉพาะเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแขนขาหน้าตาอะไรพวกนี้นะครับในภาษามาลายูเรียกว่าอะไรบ้างเราก็ควรมารู้จักคำศัพท์เหล่านั้นกันนะครับคำศัพท์แรกเลยนะครับคือคำว่าศีรษะนะครับหรือคำว่าหัวเราเนี่ยนะครับภาษามาลายูใช้คำว่า kepala Kepala นะครับคำนี้แปลว่าหัวหรือแปลว่าศีรษะ ฉะนั้นถ้าเราจะสร้างประโยคว่าฉันปวดหัวหรือฉันปวดศีรษะเราก็สามารถพูดว่า saya sakit kepala saya sakit kepala ฉันปวดศีรษะเห็นไหมครับ ฉะนั้นพอเรารู้คำว่าศีรษะแล้วครับ kepala แล้วนะฮะเราก็มารู้จากอวัยวะส่วนอื่นบ้างนะครับคำต่อไปนะครับคือคำว่า muka นะครับ muka muka คือใบหน้านะครับนี่คือใบหน้า สมมติว่ามีอาการเจ็บปวดตรงใบหน้านะฮะ saya sakit muka อ่าฉะนั้นนี่คือ muka นะครับนี่คือ kepala อันนี้คือ muka นะครับต่อไปนะครับคำว่าตานะครับในภาษามลายูใช้คำว่า mata นะครับ mata อันนี้คือตานะครับคำต่อไปนะครับหูนะครับ telinga telinga นะครับอันนี้คือคำว่าหูนะครับคำต่อไปนะครับคำว่าแก้มนะครับ pipi pipi นะครับแก้มอยู่ตรงนี้นะครับ pipi นะครับคำต่อไปนะครับจมูกนะครับ hidung นะครับ hidung คำนี้ก็คือจมูกนะครับคำต่อไปนะครับลิ้นนะครับ lidah lidah นะครับอันนี้คือลิ้นนะครับคำต่อไปนะครับฟันนะครับ gigi gigi นะครับคนโดยทั่วไปมักจะปวดฟันนะครับ sakit gigi ก็คือปวดฟันคำต่อไปนะครับคำว่าท้องนะครับหรือตรงพุงเนี่ยนะครับภาษามลายูใช้คำว่า perut perut นะครับคำต่อไปนะครับคำว่าแขนนะครับแขนในส่วนนี้นะครับในภาษามลายูใช้คำว่า lengan lengan นะครับส่วนคำว่ามือนะครับใช้คำว่า tangan tangan นะครับส่วนคำว่าข้อศอกนะครับใช้คำว่า siku siku นะครับคำว่าขาครับใช้คำว่า kaki kaki นะครับทีนี้ไม่ว่ามือหรือขาเนี่ยนะครับมันจะมีนิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือนิ้วขานิ้วเท้าเนี่ยนะครับนิ้วมือนะครับใช้คำว่า jari tangan jari tangan นะครับเนื่องจากคำว่า jari แปลว่านิ้วส่วน tangan แปลว่ามือ jari tangan นิ้วมือนะครับส่วนนิ้วเท้าใช้คำว่า jari kaki jari kaki ครับ
เรียนรู้ศัพท์ไปแล้วนะคุณผู้ชมเป็นคำสั้นๆค่ะ มาเป็นประโยคบ้างแต่ว่าอย่างส้มเนี่ยเป็นคนดีนะอาจารย์แล้วก็ชอบถามเพื่อนว่าวันนี้คุณเป็นยังไงบ้างเหมือนเช็คว่าเขายังสบายดีไหม
ครับ อือฮึ ใช่ครับ
คือสบายดีไม่ได้หมายความว่าเขา happy แต่หมายถึงว่าเขาสุขภาพดีหรือเปล่าเนี่ยค่ะอาจารย์พูดยังไงดีคะ
อืมครับ ครับจริงๆแล้วเนี่ยคำคำถามคล้ายกันนะครับคำถามถามว่าเป็นอย่างไรบ้างหรือสบายดีไหมเนี่ย
ค่ะ อืม
มีความหมายเหมือนเหมือนกันเพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาเราถามว่าเป็นไงบ้าง
อ้อ
ส่วนใหญ่เราจะบอกว่าสบายดีนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเขารู้สึกไม่สบายจริงๆหรือว่าคนที่เราถามเนี่ยเขามีอาการเจ็บป่วยเนี่ยนะครับการตอบถึงอาการเจ็บป่วยก็สามารถตอบได้แต่แน่นอนครับการตั้งคำถามวันนี้เป็นอย่างไรบ้างหรือตอนนี้รู้สึกอย่างไรบ้างเนี่ยถามได้ดังนี้นะครับคำถามแรกเลยวันนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นอย่างไรบ้างก็ถามว่า bagaimana dengan anda hari ini bagaimana dengan anda hari ini นะครับ bagaimana แปลว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ dengan anda ด้วยกับตัวคุณเนี่ยนะครับ Bagaimana dengan anda ก็คือตัวคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง hari ini วันนี้ฉะนั้นสำนวนนี้คือ Bagaimana dengan anda hari ini วันนี้คุณรู้สึกอย่างไรหรือคุณเป็นอย่างไรบ้างหรือสามารถถามได้ง่ายกว่านั้นนะครับ Apa khabar hari ini Apa khabar hari ini นะครับ Apa khabar แปลว่าเป็นอย่างไรนะครับสบายดีไหม Apa khabar นะครับส่วนคำว่า hari ini แปลว่าวันนี้ก็สามารถถามได้ครับ
เกิดเพื่อนของเราเนี่ยนะคุณผู้ชมไม่ไหวแล้วค่ะ เราควรจะบอกเพื่อนว่าคุณเนี่ยควรจะไปโรงพยาบาลหรือควรจะไปพบหมอค่ะ แต่ว่าเพื่อนก็ดันเป็นคนมาเลเซียค่ะอาจารย์คะพูดภาษามาเลเซียในการสื่อสารกับเพื่อนยังไงได้บ้างคะอาจารย์
ครับการแนะนำเพื่อนให้ไปพบหมอเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเพราะว่า
ใช่ค่ะ ดีที่สุดเลยค่ะตอนนี้ <chuckles> ใช
ใช่ครับเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับบางทีวิ่นิจฉัยอาการเองอาจจะผิดพลาดฉะนั้นเนี่ยการที่เราแนะนำเพื่อนว่าคุณควรจะไปพบหมอหรือคุณควรจะต้องไปคุณจะต้องไปพบหมอเนี่ยนะครับก็จะใช้คำว่า
ค่ะ
Anda mestilah pergi jumpa dengan doktor. Anda mestilah pergi jumpa dengan doktor นะครับ Anda แปลว่าคุณนะครับ mestilah นะครับแปลว่าต้องแล้วล่ะนะฮะจำเป็นต้องนะครับคือคำว่า mesti เนี่ยมันแปลว่าต้องแต่ใส่คำว่าละเข้าไปเป็นประโยคเชิงขอร้องนะครับ mestilah ก็คือควรจะหรือต้องจะนะครับ Anda mestilah คุณควรจะต้องนะครับ pergi นะครับ pergi ในความหมายนี้แปลว่าไปนะครับส่วนคำต่อไปคือ jumpa นะครับ jumpa หรือ berjumpa ก็ได้นะครับแปลว่าพบแปลว่าเจอนะครับส่วนคำสุดท้ายคือคำว่า doktor ก็คือหมอนะครับ berjumpa doktor พบหมอหรือคำว่า berjumpa dengan doktor ไปพบกับหมอฉะนั้นสำนวนนี้พอรวมกันใหม่นะครับ Anda mestilah pergi berjumpa dengan doktor. Anda mestilah pergi jumpa dengan doktor. คุณควรไปพบหมอครับ
ดูรายการของเราต้องมีการทบทวนนะ แล้วก็ต้องฝึกฝนนะคะ แล้วก็ต้องดูรายการของเราอย่างสม่ำเสมอทำให้สามารถพูดภาษามาเลเซียได้อย่างคล่องปรือเลยค่ะ แต่วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์โรเซฟทวีจิตมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ กับรายการ Hello Malaysia อาเซียนเราเพื่อนกันค่ะ ต้องทำมือด้วยนะคะอาจารย์ ค่ะรายการของเราคุณผู้ชมเจอกันแบบนี้ทุกสัปดาห์นะคะ กับส้มและอาจารย์โรเซฟทวีจิตค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามเราสองคนได้ทางช่อง ETV และสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ